สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่เซ็นทรัลพระราม 9 นะคะ วันนี้นกก็จะพามาสัมผัสประสบการณ์ รับประทานของฟรีนะคะ กับบัตรเครดิต Tomorrow ของ Bank UOB เราก็จะให้ดูว่าทุกๆเดือนเนาะ ถ้าเป็นใครถือบัตรเครดิต Tomorrow อยู่เนี่ย ก็จะได้ SMS เขาเรียกว่าโปรโมชั่น wow 1 baht ของ Tomorrow นะคะ ซึ่งในแต่ละเดือนเนี่ยเขาก็จะมี รายการอาหารให้เราเลือกนะคะ ว่าเราอยากรับสิทธิ์wow 1 baht ก็คือจ่ายเพียง 1 บาทเนาะแล้วรับสิ่งเหล่านี้ไป วันนี้เราก็จะมากันที่ ร้านแรกนะคะ The Alley นะคะ มาค่ะ วันนี้เราจะมาสั่ง รับสิทธิ์ Tomorrow wow 1 baht ของร้าน Alley นะคะ ซึ่งเลือกรับได้ระหว่าง เขาเลือกอะไรได้บ้างนะคะพี่มด
มีชานม
จัสมิน ชานมไม่เอา
กับชาใส มีอัสสัมกับ
กับชาเขียวเหรอ
จัสมิน
อ๋อ จัสมินกับอัสสามโอเค
ถ้าชอบแบบเข้มๆก็เป็นแบล็ค
มาค่ะ รับสิทธิ์ของ Tomorrow ค่ะ
ได้ กดรับสิทธิ์ได้เลยค่ะ
อันไหนเนาะอันไหนเนาะนี่ แนะนำให้มาต้นเดือนนะคะ เพราะว่า สิทธิ์มันจะหมด ได้แล้ว กดได้แล้วนะคะ พร้อมใช้กดนะคะ ตึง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  ยืนยัน ได้โค้ด
ขอเป็นบาร์โค้ดนะคะ
บาร์โค้ดเนาะ
ลูกค้ารับเป็นเมนูไหน จะได้เป็นอัสสัม black tea jasmine green
เอาอัสสัมค่ะ ไม่ใส่ อะไรทั้งสิ้น
หวานปกติไหม
หวานน้อยสุด หวาน25ใช่ไหม เรียบร้อยนะคะ แล้วพี่ต้องจ่ายบาทหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยู่ไหนล่ะ โอเค นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราต้องชำระ1 บาท วิธีการ ก็คือ เราไปที่บาร์โค้ดนี้ค่ะ ชุบชุบ นี่นะคะ เลือกขึ้นมา1 บาท เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอรับ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว ขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะ ว้าววันบาทชาจากร้านอาเล่นะคะ อีกร้านหนึ่งนะคะที่รับ Tomorrow ก็คือ Brown เรามาลองถามสาขานี้กัน
ได้ว้าววันบาท
มีไหมคะ
มีค่ะอร่อยว้าววัน
มองหาป้ายนี้นะคะ ว้าว 1 บาทจาก Tomorrow รับอะไรอ่ะ ชานมไข่มุกใช่ไหม Brown Sugar Pearl with Milk มาค่ะ
มาค่ะแรกค่ะ
เขาก็จะส่งมาเป็น SMS แบบนี้ทุกเดือน
เนี่ยสิทธิ์เดือนตุลาคมคุณได้2สิทธิ์นะคะ
มีเมนูให้เลือก 7 อย่าง แต่เราจะเลือกได้ 2 ใน 7 นะคะ
นี่ค่ะ
วันนี้เราเลือกอีกเจ้าหนึ่งคือ Brown
ราว อันนี้ก็กดรับสิทธิ์นะคะแล้วก็ยืนยัน
ยินดีด้วย
เดี๋ยวก่อนนะคะ
รอแป๊บหนึ่ง
รอแป๊บนึง
น้องค่ะ
แลก tomorrow ค่ะ ค่ะ พร้อมใช้นะคะ
เราก็กดโค้ดให้น้องเข้าไป
โอเค
เลื่อนลงไป
รับสิทธิ์ ยืนยัน
โอเค ยื่นหน้าจอ
ใช้เป็นบาร์โค้ดนะคะโอเคโอเคค่ะ
โอเค อ๋อ สแกนอย่างนี้เลยติด
ได้ไหมคะโอเค
แล้วก็
แล้วก็
คุณพี่ไปจ่าย1 บาท เพราะว่าเขาชื่อว้าว 1 บาทนะคะ คือเราต้องเปิดแอป
ตอนนี้ Tomorrow นะคะรวมแอปแล้วนะคะของ UOB
อ๋อ ต้องโหลดใหม่เหรอคะ
เป็น UOB Tomorrow ก็1โหลดใหม่กับ2ก็ระบบ
เขาจะอัพให้เลยไหม
คอร์สให้คอร์ส
เปลี่ยนจาก Tomorrow เป็นอันนี้เลยเหรอ
UOB Tomorrow
โอเค อ่ะ แล้วเราก็มองหาป้ายนี้นะคะ เขาจะมี QR code ให้จ่าย 1 บาท อุ๊ย วันนี้เร็วมากนะคะ
ได้ค่ะฟรึบ
อึ๊บ โอเค
เรียบร้อยค่ะ successful นะคะ
ได้แล้วนะคะ
นะคะ
ชาไต้หวัน ชานมไข่มุก จาก Tomorrow อีกเมนูหนึ่งนะคะ
ขนมไข่มุก
ที่เราจะมาใช้สิทธิ์ Tomorrow ก็คือที่ร้าน MAISEN ซึ่งที่นี่สิ่งที่เราจะแลกได้ก็คือนี้ค่ะ แซนด์วิชคัตสึ
สันใน
สันใน <laughs> จะอ่านว่าสีสันหรอไม่ คัตสึสันในนะคะ นี่ก็จะมาในราคาว้าว 1 บาทเหมือนกัน หน้าตาแบบนี้ใช่ไหม หน้าตาจะเป็นแบบนี้ กิ๊บเก๋ อ่ะ มาลองสั่งกันค่ะ นะคะใช้สิทธิ์
พร้อมใช้ค่ะ แล้วก็เลื่อนปึ้งกดง่ายๆเป็นการ confirm ลูกค้าค่ะว่าต้องการรับสิทธิ์จริงๆยืนยัน
เหมือนเดิม รับสิทธิ์ ยืนยัน อาจจะหลายสเต็ปไปนิดนึง
ใช้บาร์โค้ดไหมคะโอเค
โอเค ง่าย เรียบร้อย ชำระ1 บาทนะคะ ก็คือทุกที่เขาก็จะมีตั้งป้ายอย่างนี้เนาะ อันนี้มาเป็นสามเหลี่ยมเต็นท์การ์ด
มันหมดเวลาแล้วนะคะ
เครชำระเงิน
เรียบร้อยค่ะ successful ค่ะ
เรียบร้อย
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ
ยังไม่เคยทาน MAISEN เลยนะ
เราเสร็จ
โอ้มาเป็นแพ็กเกจจิ้งน่ารัก
แพ็คเล็กๆอ่ะเดี๋ยวเปิดดูเลยค่ะ ก็แพ็คมาอย่างดีนะคะ ใช้เวลาทำแบบ
นานอยู่นะ
ก็เขาก็ทำสดใหม่ให้เลยอ่ะร้อนๆอุ่นๆเลยอ่ะ
เออ
โอเค นี่ไง มีแซนด์วิช
อ๋อเป็นแซนด์วิชหมูทอด
คัตสึ เดี๋ยว
อ่ะ
มาชิมให้ดูนี่แพ็คมา อ๋อ แพ็คมาอย่างดีเลย อ่ะ เดี๋ยวชิมให้ดูอีกทีนะคะ
เมนูปิดท้ายนะคะ ที่เราจะมาแลกกันวันนี้ แต่ว่าเป็นอับมัสที่ ถ้าต้นเดือนได้รับ SMS ว้าว 1 baht คุณควรจะมาแลกสิ่งนี้ก่อนเป็นอันดับแรก เพราะว่าหมดเร็วมาก ก็คือโดนัทของ Krispy Kreme
Original 6 ชิ้น
เราใช้อัลเล่ไปแล้วนะคะ ต่อไปเราใช้กับน้อง โอเค Original ปกติ1 6 ชิ้น อ่ะไม่มีอ่ะ1โหลมัน249อ๋อ โอเคค่ะ นี่นะคะ เราก็ติ๊กแบบนี้ แล้วกดยืนยัน ปึ๊บ พร้อมใช้กดได้เลยไหมเนาะ โค้ดไม่หายแล้วเนาะ
อยู่ได้10 นาที
รับสิทธิ์ ยืนยัน อ้าว รอค่ะ เปลี่ยนเป็นบาร์โค้ดแล้วรอ
ค่ะ
Tomorrow ค่ะ อ๋อ โอเค ทุกที่ก็ทำดีหมดเลยนะ
สแกนจ่าย1 บาทผ่านแอป Tomorrow
ค่ะ อุ้ยแม่ผิดแอป แอปใหม่พร้อมให้บริการรอก่อนนะ
ยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยนะคะ ได้ Krispy Kreme Original Glazed 6 ชิ้นค่ะ
เย่ เย่ได้แล้ว มากินกัน
ค่ะ ไปค่ะ
มาค่ะ เรามาดูข้าวของที่เราแลกมาในวันนี้สำหรับร้านแรกอาเล่เราทานไปเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะ คุณมดได้บราวน์มา
ได้บราวน์มาค่ะ
แล้วก็
ไมเซ
ไมเซนเมื่อกี้นะคะ
นเป็นหมูทงคัตสึค่ะ
แล้วก็ Krispy Kreme ของเรา
6 ชิ้น
ซึ่งเป็นสองคนที่กำลัง diet อยู่นะคะ กินแต่ละอย่าง ดูสวนทางกับ direction เอาเปิดยังไงล่ะคะเนี่ย
อย่างนี้ค่ะ
อ๋อเปิดทิศนี้ เปิดทิศนี้
เมื่อกี้น้องเขาบอก170เท่าไหร่นะ170
174 ก็คือในบรรดาของทั้งหมดเนี่ย
โอ้ราคาแรงอยู่
โดนัท Krispy Kreme 174เนาะ
ราคาสูงสุดคุ้มสุดนะคะ
ชา Brown เนี่ย60ชาอัลเล่ น่า70เมื่อกี้ แล้วก็อันนี้
68 บาท 68
68 แล้วเขามีอย่างอื่นอีกนะ ก็คือมีSwensen's เป็นไอติมซันเดย์ถ้วยเล็ก
ไอติม99
แล้วแต่เผอิญวันนี้เราอิ่มของหวานเนอะเรามาเน้นของคาว แล้วก็มีของ เฟรนช์ฟรายของอะไรนะ
ของPotato Corner Potato Corner
Potato Corner ตอนนี้เปลี่ยนจากเฟรนช์ฟรายเป็นนักเก็ตไก่ เดี๋ยวเราชิม
อยากให้ชิมอันนี้อยู่ใน Krispy Kreme เดี๋ยวขออนุญาตชิมหมูทอดก่อนนะคะ
ได้ฮะ
เพราะว่าเป็นที่ชื่นชอบของชาวคณะมาก
ล้างมือแล้วนะคะ อันนี้เป็น Product ใหม่นะ อุ๊ย อุ่นอะ
เขาก็ทำใหม่ไงสดใหม่ไง
คือมันร้อนอยู่เลยอะ แปลว่าเขาเพิ่งทอดหมู
ใช่เพราะว่าแต่ร้านไมเซนต้องรอนิดนึงนะคะเพราะเขาทำให้เราใหม่ นะคะ รสชาติเป็นไงคะพี่นก
อร่อยว่ะ
อืม
อร่อย
อืม
เอ้า คือเราไม่เคยกิน เรายังไม่เคยกินอาหารจริงจังของไมเซนนะ
แซนด์วิชหมูทอด อืม
เอาจริงๆเราไม่เคยกินแซนด์วิชหมูทอดดีกว่า
อืม
มันคือหมูทงคัตสึนะ
อืม ชิ้นหนามาก
หมูกรอบอร่อยอร่อยอ่ะ ที่สำคัญคือหมูมันอุ่นๆอยู่อ่ะ เพิ่งทอดเสร็จอ่ะ
แล้วว่ารสชาติดีมาก
อร่อย ต้องกินจนถึงโดนัทไหม แล้วต้องกินโดนัทหมดกล่องหรือเปล่า
บ้องนะ
<laughs> กินอันเดียวพอ กินให้เพื่อนๆรู้ว่ามากินนะ แต่ปกติอ่ะ เราจะแลก
คือ หมูเป็นชิ้นมันไม่ใช่หมูสับแบบแฮมเบอร์กอะเป็นหมูชิ้นจริงๆแล้วก็
เอาไปให้คนอื่น
ซอสอร่อยนะไม่เคยกินของไมเซนเลยแต่ว่ารสชาติดีมาก
ต่อกันที่โดนัทมีการถอนหายใจเล็กน้อยเพราะว่า อ่ะมดหยิบไป1ชิ้น
ฉีกให้กินใช่ไหมคะไม่ได้กินชิ้นหนึ่งใช่ไหมคะ
เออ จะคนละชิ้นเหรอ
ไม่คนละชิ้นค่ะ
ชิ้นเดียวแบ่งกันดีกว่า ทำไมเท่ากันไหมเนาะ
ต้องกินหมดด้วยเหรอคะ
รส original
อืม นานๆกินทีนะคะ ก็อร่อย
ก็อร่อยดีนะ หวานเบอร์10อ่ะ
แต่วันนี้ ขอบคุณ Tomorrow ดีกว่า <laughs> ขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณ
Tomorrow นะคะ
Tomorrow ซึ่งเราใช้บัตรเครดิตของเขาอยู่นะ
บัตรเครดิต Tomorrow สิทธิประโยชน์มากมายไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะคะแต่ว่ารับโปรโมชั่นทุกเดือนนะคะ สรุปว่าโปรนี้
หนึ่งเดือนได้2สิทธิ์
ใช่ว้าววันบาท
ว้าววันบาท 1เดือนได้2สิทธิ์นอกจากว้าววันบาทมันมีสิทธิ์อื่นๆอีกเยอะเลยนะมี
ก็มาเลือก
cashback เพียบเลยอ่ะ
อืม
เขาเหมือนมี mission ให้เล่นอ่ะทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วคุณจะได้
อืม
cashback 2% 3%เนี่ย ได้เพียบเลยก็
ก็ มาติดตามสิทธิประโยชน์นะคะจากหลายๆผลิตภัณฑ์การใช้งานของพี่นกนะคะ Littlebird ได้ต่อไปนะคะว่าพี่นกจะพาไปชิมไปกินฟรีกับผลิตภัณฑ์ไหนบ้างนะคะ
วันนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบาย <laughs>